พ่อไก่พ่อเนาะ
ได้เล่าหรอกไก่อะ บ้า หลายตัวแล้วสุดท้าย
ยินมันขันอยู่สองตัว ตัวขันใจหุ่นตัวขันใจหุ่น
ลงมาหุ่น
เอาสบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ฝนตกแน่มื้อนี้ก็ได้เวลาพักผ่อน บ้านเฮาถึงฟ้องผ้าบดแต่ว่าตอนนี้ก็สวยแล้วฟ้าแดดกำลังสิออกบ่มีเวียกมีงานพากันออกมาหาอยู่หากินมากับหมู่คู่ไอ้น้องแน่
อันนี้เขาเฮ็ดเลยเนาะ
เออ ฮะ
เออเขาขายเลยเนี่ย แล้วเบิ่งแบบแม่น่ะเขาขายน่ะ
ค่าข้าวสมบ่
สมสมตัวนั่นบ่ตัวหมูบ่
เออเป็นอะไรก็ซื้อมาเคย
อืมขายตีลองกันเด้อ
ซื้อ ซื้อซื้อน้ำพีหน้า
โอ้มีแต่เว้ย
<laughs> แม่นเลยบ่ แม่นหยัง
เขาขายยาสูบไม่รู้อ่ะ
เออเนาะ
เออซ้อมเด้อซ้อมรู้นม
<laughs>
ก้อน
เป็นอะไรก็สิคืออยู่ว่ามาหารอบมื้อนี้น่ะ
ก็มีเจอก็คืออยู่เว้ย
อืม เออ
คือว่าสิได้ไปหรอกเขาจะไล่เชิญจัก
ส่งหมานสมพูเนาะ
อืมไปหาโนก่อน
เออ
หาโนไม่มาเรา
ว้าผู้ชายผู้ชายหาหน่อไม้คือบ่
เนาะ จังหวะเอ็ดอีไป
อย่าหาแม่หน่อไม้เนี่ยมันผู้เรียนผู้เตน่ะ
น่าจะคืออยู่
อืม
นั่นการนอเดือน
แต่ว่าผู้ชายหาหน่อไม้นี่มันบ่อยากคือนะหน่อไม้นี่มันผู้เรียนเอาเนี่ยมันผู้เรียนผู้ไปเนี่ย
ไป ไปเนาะวันนี้ไปหาโนไม่
เออ มากันสี่คนอืมเพิ่นก็เก็มแยกไปทางนั้น แต่ว่าสำหรับบ่าวสีกับ กับอันน่ะ บ่าวริมนั่นสิแยกไปทางนี้ เรามาแล้วเราสิมาพ้อกันอยู่ในนั่น
ได้แล้วไหม
อยู่ในเถียงตัวนี้ พากันมาเฮ็ดมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่แหละ
เยอะท้าย
ไปมาบ่ไปเลยไปไกลปานนั้นเลย สิไปทางนั้นเหรอ
ก็ทุกไปก้อนก็เป็นเลยว่ะก็คนไปทุกไปก้อนก็ตกวันนั่นแหละ
เออเนาะ เออไปกวนหอดกวนเนาะซ้ำคือกับนางรถเมล์แม่นบ่ คือกับนางรถเมล์เพิ่นนางอยู่อันหัวรถอันเพิ่นนั่นหอดกวนแม่นบ่
เออแม่
เพิ่นนางอยู่ท้ายรถอันเพิ่นนั่นหอดหลัง เออ เออ
ไปตั้งนี่อ่ะสหานอก่อน
เด้ๆตัวนึงห้องติ๊บๆอยู่ เอาแล้วนะ
เริ่มมาจุ
เห็นบ่ ห้องอยู่เทิงตัวนึง
นี่
โอ้มัก มักกะโลนหลายเนาะไปขับลาบไรเด้นี่ เออแม่นเลยต้นกะโลน
ผักบลูนเนี่ย
อืมพุ่นล้อมตกสา บ่แม่นว่าฟักโลนบ่แม่นฟักโลนฟักกะโลน <laughs> สร้างว่า สร้างว่าหรือว่ากรรมกรว่านี่ เนาะตอนตอนกี่ผ้าบดเนี่ยผ้ากันนกหลายแดดเอาแล้วมิดจัดเลย ป้าเชียว ดอกไม้นี่คืองามแท้ เนาะ โอ้ดอกนี่ ดอกนี่เป็นยามนี่เนาะ เห็นดอกไม้งาม เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นฤดูเดือนสามใกล้สิหมดแล้วเดือนสามใกล้สิเข้าเดือนสี่แล้ว ยังกี่มื้อนึงก็สิฮอดสงกรานต์ ถ้ามันอยู่ใกล้เฮือนนี่ต้นต้นน้อยนี่ขุดไปปลูกนี่พอดีเลย <laughs> หา หาเลาะยิงนกน้อยแขกไปเบ่งๆไว้ เดี๋ยวตัวนึงอยู่ต้นนาน่ะนกจิบน่ะ นี่จิบๆอยู่น่ะ ยิงถึกตัวนึงนะเด้อหาเราเก็บก่อน จักสิเห็นมันเด้อว่าเพิ่นยิงตกตัวนึงน่ะ อ้าย ตกไส เอ๊ะโอ้ยน้ำนี่เนาะ
ตึกล่ะ
หาเลาะปิ้งนกน้อย <coughs> ถือว่าหมานในตัวนึงน่ะเดี๋ยวนี้นะ
ร้อยละปี
ลอง ก็สิได้ปิ้งนะตัวนึงก็ปิ้งได้
อืม ที่ว่าบ่เป็นเลยเนาะ เห็นปืนก็ตัดเอาเนาะ เท่าเราว่าพามาเบิ่งพี่น้อง เราอยู่สามโตสี่โตแหละ
เสียดายฟาเลียดเนาะ ว่าสิเลาะ
ได้ ได้มาเป็น
มึงหาเลาะไปทางนี้เบิ่งเนาะ
อืม
เลาะขี้มวยนี่ ถ้าได้อันให้ถือมีถือเสียมมาหาหน่อไม้ก็ได้เรื่องนี่นี่
เออ
หน่อไม้ก็ออก
มีอยู่ของเก่ามัน โนมือมันบ่มี มีแต่ของเก่า
นอกกระสะ ป้าโตสูตรหาหน่อไม้จนเอามือจกเลยว่ะป้อเนาะ
นี่โอ้ลงนี้เหรอ
เรื่องเลยเออ
ยังมีมีดมีเสียมเลยเนี่ย
เนาะ
มือจกออกอะไร
แล้วว่าเอาเขียวกัดเอาเลยเชียว
<laughs> เออ
<laughs>
เอาเขียวกัดโอ้
พุ่นพุ่นทางนี้ทางหน้าก็ออกนี่
เออเห็นเลย
โอ้หลายเลย
อืม
เสียดายบ่ได้ถือมีดถือเสียมมาเนาะ
นี่ก็มีจานเอาไว้เนาะ
เอาเอาเอาผู้ชายนี่มันบ่คือหาหน่อไม้นี่
เออเออ
ต้องหานกหาหนูพุ่นน่ะไว้ผู้หญิงซะเพราะว่าเห็นผู้หญิง สองสาม คนมาหาเลาะ
ไปหวัง
อืม ปลาคอปลาคอ <coughs> เอ้าบาดนี่ สิลงเป็นอะไรอีกบาด ส่งสั้นแท้ โอ้ตัว อือหือ เอ้า เดี๋ยวว่า ปลาตัว บ่ถึกซ้ำ ปลาขอซ้ำแขนพี่ มันฟูขึ้นมาไทยทิ้งน้ำหนึ่งไปเลิก มาเอามาแต่โกน ยิงบ่ถึกเลย โอ้หมดสภาพเลย เอาถือว่ายามัน นกน้อย จริงเอาตอนนี้เติมมัน ลองตกรถยิงนกน้อยตัวนึงจริง มาสองสามตัวจิบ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 ตัวซ้ำปมือ <coughs> ตกตกอยู่น้ำคนนี้ โอ้ หาเบ็ดเก่าตัวนี้ เออ เอาเบิ่งคักแล้วฟ้าคือสิเลียดดีแล้วเบิ่งว่านี่นะ พอหาเลาะนกก็เงียบหายนะบ่สิออกไปหาเลาะเบิ่งทุ่งนาเบิ่ง ว่าสิมีนกเมนูส่วนหลายนกตี้นกนั่นแหละมักลงนะนกน้อยนกจิบเฟือง มักลงตามทุ่งนา หาเลาะตามทุ่งนาเบิ่งบัดเนี่ย ออกมาหาเลาะถงพอพอมีนกน้อยอยู่พอเลย เห็นมันบินไปบินมาอยู่ ตรงนี้เลย ก็สิจอบไปรอมัน ที่ว่าทึกเสยโอ้แน่นอนขนาด นกน้อย ทางหวานเฮาห้องนกห้องนกตีเลยนกเลยนะ หลายอยู่ บินไปพุ่นหมดล่ะ นั่นไปพุ่นประมาณสิบ สิบกว่าตัว <coughs> มูสินำไปอีก นำมา นำมามาพ่อ แต่บ่ทันมันลักขนาดนกอันนี้ นำมาทันอยู่อันพวกไม้นี่ จับอยู่ปลายมัน แถวอันเครื่องกลาง แต่บ่ทันมันเลยพอพอได้ออกมาพอได้มันบินเลย โอ้ตัว ลักไอ้ดินกอันนี้ เอ้ามานี่ก็ เมื่อยเลาะแล้วก็จะเอาไปหาทีมงานอยู่เถียงนาพุ่นละ เอาปลาเฮ็ดกินข้าวกินน้ำกัน เมื่อยเลาะแล้วบ่ค่อยมันปานใดพอได้ปิ้ง <laughs> เธอยังไกลเติบอยู่นกนี่ไปเถียงนี่ เอาทีมงานนี่ก็มาหอดก่อนล่ะว่ากันนั่งฟืนดังไฟถ่าอีกเพิ่นเฮ็ด บ่มันง่าย เวียแคนอูแคนเปอีกเนาะมึงส่งก็สิมาท่าเฮิงแล้วเนาะ
เออ
พุ่น
มาทาเต้นเจ้าเลย
คักแน่ขนาดเนาะ
ทาอยู่นี่แหละ
หลังไฟก็จะว่าเม็ดละเล่นล้วน
แล้วว่า แทบต้องเขาเนี่ยครับบ่าเลย
บ่
การที่ทุกคนข้าเจอตายแล้วแทบต้องเขา
ความสบายเนาะเปก็มีสัญญาณก็มีอู้คัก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 
มาเอ็นโทรศัพท์พัง
ทีมงานเนี่ยอ้าว
มาหาอยู่หากินเลย
ของแท้
เออ มันอยู่บ่เอ๊ะ
มาเนี่ยเลย ใน
ใส่
บ่ายในเช้าสามตนกหน่อย
ว่า สองตัวนี่
น้องมาจะปิ้งแกมเรานั่นนี่ตุกเรานั่นนะ
ทุกเราพร้อม กะเกียมมา
เออมากิน เราสันบรรยากาศ
นี่นี่นี่ของแท้เนี่ยเอ้าอยู่ในกระเป๋านี่เบิ่งดู
เปลี่ยนบรรยากาศ
อาญะเลยนี่
โอ
เออ้
เตี๋ยวมึงเนาะ
เออ
ซ้ำผมมือก็เอาอีตนมันเด้
เอ
โอ้ย้
ยยุทงโลลาบเลยลูก
มันก็ใหญ่ซ้ำนี่เนาะตัวนกอันนี้ใหญ่สุดซ้ำนี่
ไม่ถุงลาบ
เออ พี่เดียวนี่โอ้
อยู่กวงนี่วะ
เต้
โอ้หมาเนาะเท่าเนาะ
มานเถอะ <coughs> เบิ่งดู
จะพาเราจอบนกตู่กินหมาก
โอ
กินหมาก
้ ตัวนี้วะคือว่าตัวตบเตะ
<coughs> ตัวนี้ไฟซ้ายนี่
อ๋อนี่เหรอ
อ่า
ปานนี้ลองมันอ่ะ
<coughs>
โอ้
นาน สอง
ถือว่ามันอะไรปานนี้เนาะ
สามหุ่นเอ้ย
อืมนี่
นาน นาน
ยังเหลือแต่ถุงวันนี้
บ่ คือจะกินอะไรแล้วเนาะ
เล่าไปเลยวันนี้ใบเถอะ
โอ้ มาแล้วนะ
<laughs> เออ
เออ
เอา ปิ้งวันนี้นะ
ปิง
เชิญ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 
เชิญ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 ปิงเชิญ
โอ้ เมื่อยสมควร
เป้ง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 มันอ่ะ
ปากกันมาแต่เช้าตอนเช้านี่ตอนเช้าเป็นฟาบดสวยมากแดดสวยวันนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนนะวันนี้
เราอ่ะจริงเลย
โอ้
เราเข่าเราอ่ะ
ถามว่าเลิกกับงำเล่าใกล้เล่า
เนาะ
คือกันจะคิด แม่ทุกคนหนังนี่บ่มีเฟอคือกัน โอ้นี่
คน
โลมันลาบนกนี่เป็นยิงกันบ่บ่
<coughs> บ่
ยิงกระทุนเนาะ
คน คนเฮานี่ยังคือกันมีหยังกับหยังแหน่
เลย
มีอันเลิกกับเลิกแหน่คือยังคือกันคนเฮา
คนเฮาน่ะ
อ่า
จังว่าคือตัวไว้มันยังบ่คือมัน ยังคือตัว ผู้หลัง ตามันยังบ่คือมัน
บ่ ยังคือกันแต่หัวกับไผ
ปานนี้หรอกนี่แหละเจ๊ลาบอ่ะ อ๋อ
สมก็อยู่ไกลๆเด้อเนาะสมนี่เนาะ
เอาเอาเรื่องมาเนาะ เอ็ดนี่อัน เขาสนุก
เออ
จีอี
อยู่บ้านเฮาห้องพักหวานเนาะอยู่นี่เนาะมาพี่เอิ้นเที่ยว
ผักหวานนั่นน่ะไอ้นี่ฮะ
คนมันเหลือ
เหลือง
เบิ่งคือเดียวเนาะ
นก
สักมื้อแล้วเอากามเราติดจากจัน
ไปบอก
ไปก็ไปเนาะ
โอ้ตัวนี้จับเลย
เออ
จักจัน
อะไรมาเอ็นอะไรกิน
เลย
อะไรมาอะไรอะไรกิน
ตัวนี้น่ะ
อืม
กันจะมาเอ็ดก้อย
บ่
หลาย
แรงไปบ่สองแก้ว
ก้อยน่ะ
เออไปแท้อะไรบ่ไปบ่ ฮะ
ไปไปมื้อแลงไปส่งแก้ว
เนาะ เออ
เออ
ไปแทนแหละ
อืม มีเวลาไปสู่ดอกส่งแก้วไฟกี้เป็นหลังจันลีเนี่ยอยู่อีแหละหนาวเออ
เออ
ที่บ้านเฮาเสือมันยังบาเลยว่าบ่วัด แล้วมันก็คืออะไร
เอามาให้ตัวนี้เลยทีเนาะ
อืม
มาให้ตัวนี้เลยที
เออเออ
ไม่เลยต้อง
ไก่นี่แม่นกกุก นกกุกคำตัน สลาฮีบเอาบ่ตะเกียบ <laughs> เราเห็นแต่ตัวหีบนกแต่เราเห็นซ้ำ <laughs> เห็นนึงก็แล้วเนาะว่าอย่า
คลิปนึงก็ได้น้อยปานนั้น
ตกสิ่งจังเลยเนาะ เดี๋ยวน่าได้จ้างมันดื่มตก
อันลูกอันนี้ลูกนึงจะพันว่ะ
เรียบร้อย
ไปใส่มาแม่ อ๋อสองงัวเด้งัว <laughs> เกิดมาเลี้ยงงัวเพิ่น <laughs> งัวหลายเนาะ อ๋อคิดว่างัวเจ้าหมด
งัวเขาเบงเลย
<laughs>
งัวเขาเบงก็งัวเขาแล้วงัวเฮาเลย นั่นแหละเขาว่างัวเขาเบง
แต่ หลายคนบ่ฮู้เลยงัวเขาเวงมันหยัง
อืม งัวเขาเบงก็งัวเขาแล้วงัวเฮาเลย
อืม
นี่นะ เบงเขาว่างัวเขาเบงไปแล้วเขา
มันเป็นแล้วบ่จักตัวปิ้งก่อนเนี่ยไปลองเบิ่งดูเป็นแล้วก็
นั่นน่ะไม่ใช่เนาะ
เออเป็นแล้วก็ยาก่อน
เพราะว่าเฮ็ดของล้มหน่อยนึง
ว่า
ว้าเราหอมลาบเลย
เราคือล้มมานานบ่
<laughs>
<laughs> สร้างว่า สร้างว่าจังนี้โอ้ย นกยังสิมีหมวยนกยัง
คนมันยาวๆล่ะเป็นคนหมวย
เนาะ
เอ้นกนี่แต่งกันมาคนคนยาวไอ้พวก
นกเลยเลย
มัน
นี่ก็มาคน
แม่นนกนั่นมันนก
เด็กแถวบ้านแถวบ้านเฮามันจะเล็กจะเล็ก
เฮานกซ่อนหอกว่ะ แม่นนกซ่อนหอกนกติโกติโกแล้วเขาว่าหั่น
แม่นนะ
ฉันหอกที่มีอยู่มันอยู่ป่าดงก็
เย
บ่
้ จับอยู่จับอยู่
อืม
ตรงหน้านี่
มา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 
มีโตมันอยากปีกไล่เอาสีขาวแน่
อืมเอาเจ้าเข้ามาเลยถือว่าของอยู่ของกินแซ่บปานใดก็คาดไว้ที่เจ้าเนี่ย
เลือดกำเกลือ
มากินข้าวกินน้ำกันถือว่า หารอบมาแต่เช้าก็ถือว่าฮอดเวลาสมมาฟ้าควรละหิวข้าวละ
สันเพน
มา
แซ่บต้องเขา
เออเยี่ยม
เจ้าเขาอ่ะเนี่ยเจอเราเขา เราอยู่ปูปลาหลงมันเหนื่อย
เออเจ้าที่เจ้าทานเนี่ยบ่
มันก็หือมา
เรือว่าบ่เหอหน่อยวะ
หือ
เอิ้นเขามาเล่านี่เลย
เออน้ำมากินน้ำกินอิ่มนี่ก็โอ้ยว่าผิดความเลยเอิ้นมากินน้ำกันเลยวะ
อืมมาเล่าลุงร้านนี่เออ
อ่า
ยินเจ้าใหญ่
อืม
วันนี้เนี่ยร้าน เจ้ากินฮามาอะไรหน่วยนึง
อย่าหามตัวหลวงอย่าห่วงตัวเยอะว่ะ
อืมแม่นะ ไปนั่น จับได้ไหม
อืม อืม
เจ็บคือสนุกอ่ะ
แม่นเนาะ
กันหลายก็พอเป็นยิงเอาตัวละค่ำ
ตัวละพัน
ตัวละค่ำ
อ๋อตัวละพัน
ตัวละพันก็พอซื้อเลยนะ
อ่า เสียบก็ตัวกระปอมก่อน
เนาะ
ใช่ก็ไม่รีเราสุก
ไปก็ไม่ดีเปล่า
โอ้พี่ก็ตอนช่วยแล้วพากินข้าวเนาะ
อืม
อืมแม่น
คืออยู่สำเนียงมาก
คือกับอยู่สำเนียงแบบ
ก็เลี้ยวไป
หากว่าเจอกินข้าวบ่บ่คือกัน
อืม
เนาะ
อืม
เนาะ
เจออยู่สำเหนือเจอเจอนี่เขาให้เลยกินข้าวแรง
อืม
แต่วันห้ากินข้าวแรงกว่าเขา
เนาะ
เขาเลยเขาเลยเล่าง่ายจีนี่ ถ้าแม่นอยู่ทางเหนือเลยเล่าง่าย
อืม แนวง่ายแล้วเป้าสุดท้ายก็กินข้าวอันเดียว
อืม
อืม
อืม เคยเห็นเผลอว่ากินออกจังหวัด
เนาะ
เน่าเขาตั้น
ว่ามันตุ๋ยเนาะ
เออเออ แล้วเรามาคนเฮาจังปี
คือเขาว่าไปซื้อเขาซื้อเขาบ่แม่นไปซื้อเขาซื้อออก
อืม
เพราะว่าเราจังหวะซื้อออกเอาข้าวเอาเขาไปเป่าหนึ่งซื้อให้อย่างเต็มเป่า
นั่นน่ะ
อืม
เชื่อเอาเสบิด
ถ้าว่าไปซื้อเขาตรงเขาเอาไปเป่าหนึ่งได้สองสามเป่านี่
อืมแม่น เชื่อเอาเสบิด
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
<coughs>
ทำเป็นตัวเขียน
เจ้าตัวก็ทวนตัวเครียดแล้ว
อืม
มันสุดกับปานสองนิ้วตัวเครียด
อันนั้นน่ะ
มันกำลัง ข้าจบไกลแล้วเมื่อ
พ่อไก่พ่อสุดเนาะ
ได้เล่าหรอกไกลอ่ะ
บ้า หลายตัวแล้วอยู่เฉย
ยินมันขันอยู่สองตัว ตัวขันเจ้าหุ่นตัวขันใช่สอง
ลงมาหุ่น
อันไม่จอบ
ไปจะหายเกาให้เป็นอ่ะ
จอบให้คนนอนชิบตัวนั่นก็หนักข้างในแล้วมา เขาตายวินเม็ด แล้วยิงตัวเหลือฟ้าฟ้าเสียเสียละ
ใจสยา
เนาะ
อืม
ไกล
ไก่วินซะแล้วก็นั่งให้
อืมเชื่อเลย
เชื่อเลย
นางให้เสียมาไกลวินสตาร์
บ่มีเจออดบ่เรื่องการไกลการเว้นน่ะสั้นไม่ดอกกันมันหนี้แล้วนี้นำเหมือน
เนาะ
แล้ว
ลำละสำนึกบ่เห็นเนาะ
อืมเว้น
ตัวลางครับไปเห็นมันเดจางนวลละ
อืม
สั้นต้นไม้ให้มันหนีหนีน้ำมัน
นวลยังไง
มันนอนอยู่เพื่อน
เจอข้าวหนึ่งเกี้ยง เรื่องความหนึ่งเกี้ยงร่มลงสาวแล้ว
ได้แล้ว
มันมันลงลงลงสาวแบบไปแล้วกัน
แล้วก็ เออคุณต้องมา